เราก็เพิ่งออกบอนด์ไป650ล้านนะครับเป็นบอนด์5ปี ดอกเบี้ยก็ 4.23% นะเท่าที่ได้นะครับ ครับส่วนด้านผู้ถือหุ้นเองก็ ส่วนใหญ่ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ในด้านผู้ถือหุ้นใหญ่ก็คือทางโรจนะก็ยังถืออยู่ 21% นะครับทางด้าน Management อยู่ประมาณ 10% ครับ City Realty 5% นะครับในนี้เนี่ยจะมี Thailand Equity Fund จริงๆที่เขียนว่า 5% จริงๆปัจจุบันลดลงไปนะครับก็ Thailand Equity Fund ผมเข้าใจว่าปัจจุบันอาจจะถืออยู่ไม่ถึง 3% นะครับเพราะว่าทางกองทุนก็รู้สึกจะหมดอายุผมไม่ทราบว่าปัจจุบันเหลืออยู่เท่าไหร่นะฮะอาจจะเหลืออยู่น้อยมากแล้วนะเพราะว่าเท่าที่ทราบก็คือขายออกไปแล้วแล้วก็ถ้าดู หน้าถัดไปเนี่ย เดิมเนี่ยคุณพจน์ซึ่งเป็นกรรมการที่ส่งมาจาก Thailand Equity Fund ก็ได้ลาออกจากบอร์ดเพราะว่า สัดส่วนที่ถืออยู่น้อยก็เดิมเนี่ยมีสัญญาผู้ถือหุ้นอยู่คล้ายๆว่าระหว่างทางโรจนะกับทางกลุ่ม City Realty ว่าถ้าเขาถือเกินกว่าเท่าไหร่เท่าไหร่เขาก็มีสิทธิ์ represent อยู่ในบอร์ดนะฮะพอเขาถือต่ำกว่านั้นเขาก็ลาออกจากกรรมการ ครับ ครับถ้าต่อไปผมว่าเราไปดูอัปเดตเกี่ยวกับบริษัทกันแล้วกันนะครับถ้าโดยคร่าวๆแล้วเนี่ยบริษัทเราก็เป็นบริษัทที่สร้าง พัฒนาโรงงานกับคลังสินค้า นะครับให้เช่านะครับปัจจุบันก็มี อยู่ ในนิคมอุตสาหกรรม13แห่ง นะครับแล้วก็ส่วนทางด้านที่เป็นโรงงานนะครับส่วนทางด้าน warehouse เองก็มีอยู่7แห่ง นะครับ ในโรงงานเนี่ยจะอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมเท่านั้นนะครับ ส่วน warehouse เรามี logistic park อยู่2แห่งแล้วก็มีเป็นเรียกว่า logistic center แหลมฉบัง อยู่1แห่งครับแล้วก็ที่เราซื้อเพิ่มมาก็ตรงลาดกระบังเมื่อเร็วๆนี้นะครับแต่ตอนนี้ก็กำลัง ทำพัฒนาด้าน infrastructure อยู่ ครับสัญญาเช่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นสัญญาเช่า3ปีนะครับสำหรับโรงงานสำหรับ คลังสินค้าก็จะมีทั้งเป็น Custom Build ซึ่งสัญญาจะระยะยาวนะมีทั้ง10ปี12ปีก็มีนะครับแต่ว่าถ้าเป็น Standard Warehouse อะไรต่างๆก็เป็น3ปีเหมือนกัน นะครับโรงงานเองเนี่ยขนาดก็ประมาณ 1,000 ถึง 6,000 ตารางเมตร นะครับแต่ว่า size โดย average ประมาณ 2,500 ตารางเมตรนะครับถ้าเป็น warehouse ก็อาจจะตั้งแต่ 1,000 ถึง 15,000 นะครับ 1,000 ตารางเมตรที่เป็น standard warehouse นะครับแต่ custom build เนี่ยมีตั้งแต่เร็วๆนี้ก็เราเซ็นสัญญากับ DTAM ไปก็ประมาณเกือบ 25,000 ตารางเมตรนะฮะก็ อันนี้ก็เป็น custom build ก็อาจจะใหญ่หน่อยแต่ว่าก็สัญญาก็ยาว ครับ ครับหน้าถัดไปจริงๆก็เป็น location ต่างๆนะครับที่เรามีอยู่ใน สีน้ำเงินเองนะครับก็คือ โรงงานนะครับและสีเขียวก็คือที่เป็นคลังสินค้านะครับโรงงานก็ทางด้านเหนือ เองก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกอิเล็กทรอนิกส์ทางด้านตะวันออกก็เป็นชิ้นส่วนรถยนต์นะครับถ้า เรามาดู ตรงคลังสินค้าเองเนี่ย นะครับเราก็มีพัฒนาอยู่ 7 แห่งนะครับมีที่แหลมฉบัง Logistics Center นะครับก็ปัจจุบันมีพื้นที่อยู่65ไร่ จริงๆเราซื้อที่เพิ่มนะครับที่แหลมฉบังทางด้านหลังปัจจุบันเนี่ยจริงๆที่แหลมฉบังก็ให้เช่าเต็มแล้วแล้วก็กำลังสร้างเพิ่มอยู่ นะครับแล้วก็ TICON โลจิสติกพาร์คตรงบางนานะครับมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ444ไร่ นะครับก็ ปัจจุบันก็ให้เช่าไปผมว่าประมาณสัก70กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ส่วนโลจิสติกพาร์คที่วังน้อยก็มี211ไร่นะครับอันนั้นผมว่าก็เกือบจะ 75-80% ได้นะฮะที่ให้เช่าไป ครับแล้วก็ ตรงโรจนะ ที่อยุธยาเองเราก็มีสร้างเป็น Custom Build ให้กับทาง F&N นะครับอันนั้นเป็นพื้นที่ก็ไม่ใหญ่นัก20ไร่ Eastern Seaboard ก็47ไร่นะครับก็ปัจจุบันก็มี ทาง สร้างให้ทาง General Motors ก็ให้เช่าอยู่เป็น Custom Build นะครับแล้วก็ตรงอมตะนครเราก็เพิ่งซื้อมาปัจจุบันสร้างเป็น Standard Warehouse อยู่นะครับเรากำลังอยู่ในระหว่างที่ก่อสร้างนะครับลาดกระบังก็ที่ได้กล่าวมาแล้วเมื่อกี้นี้ก็มีพื้นที่ประมาณ210ไร่นะครับก็เรากำลังพัฒนา แล้วก็จะยื่น BOI นะครับขอทำเป็น Logistic Park ครับ ก็ถ้าดู nature ของผู้เช่านะครับผมขอไปหน้า12เลยดีกว่า นะครับก็ถ้าดูจะเห็นได้ว่าเป็นอิเล็กทรอนิกส์ส่วนใหญ่นะครับแต่จริงๆสัดส่วนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ปัจจุบัน ในด้านโรงงานนี้ก็ลดลงไปหน่อยนะฮะเดิมเนี่ยจะประมาณ 50% ตอนนี้ประมาณ 47% นะครับชิ้นส่วนรถยนต์เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 22% นะเดิมรู้สึกจะประมาณ 20% นะครับแล้วก็สัดส่วน ก็ที่ผลิตอาหารก็เพิ่มขึ้นนะครับก็จากเดิมรู้สึกจะประมาณ 7% นะฮะก็จากปีที่แล้ว 7% มาปีนี้ก็ประมาณ 9% ครับญี่ปุ่นเองก็เป็นลูกค้าที่เช่าเราส่วนใหญ่ นะครับก็มี ปัจจุบันก็ 52% นะครับคนที่เช่า จริงๆแล้วลูกค้าใหม่ๆปัจจุบันโรงงานก็ยังเป็นญี่ปุ่นอยู่ เยอะกว่าชาติอื่นนะครับก็ประมาณสัก 70% ได้จะเป็นยังเป็นญี่ปุ่นอยู่ นะครับ ตั้งแต่เกิดแผ่นดินไหว สึนามิมาเนี่ยก็จริงๆผลกระทบว่าเขาจะย้ายมา หลายๆคนบอกว่าเขาจะย้ายมาเมืองไทยจริงๆแต่เดิมเนี่ยเขาก็ดูเหมือนเขาก็ย้ายมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ผลกระทบ เท่าที่เห็นก็คือว่าบริษัทเล็กๆเนี่ยอาจจะมีผลกระทบเรื่องการเงินถ้าเกิดเขาอยู่ในบริเวณที่มีแผ่นดินไหวและมีสึนามิ นะครับก็บางรายก็อาจจะมาขอลดค่าเช่าบ้างแต่ยังน้อยรายนะผมเท่าที่เห็นอาจจะ2รายเองตั้งแต่เท่าที่นั่นมา แล้วก็ส่วนรายใหญ่ๆเนี่ยก็อาจจะถือเป็นโอกาสว่า ย้ายฐานมันซะเลยอะไรทำนองนั้นนะคือบริษัทที่ค่อนข้างใหญ่หน่อยแล้วฐานการเงินยังดีอยู่นะ จะ plan อีกอย่างหนึ่งครับก็ อันนั้นก็เท่าที่ทราบอยู่แต่ว่าผลกระทบโดยรวมผมว่าค่อนข้างจะเป็นบวกมากกว่าลบนะครับ ครับส่วนทางด้าน คลังสินค้าเองเนี่ย ปัจจุบันก็มีทางด้านชิ้นส่วนรถยนต์เพิ่มขึ้นนะครับเป็น 31% อิเล็กทรอนิกส์เป็น 28% นะครับ Consumer Products 10% แล้วก็ เป็นพวก Wholesaler Retailer อะไรนี่ก็ 13% นะฮะสัดส่วนตรงนี้ก็ลดลงเพราะว่าเรามี ทางด้านอื่นเพิ่มขึ้นนะครับญี่ปุ่นจริงก็จะเห็นได้ว่าญี่ปุ่นก็เพิ่มขึ้นนะครับแต่เดิมญี่ปุ่นจะน้อย ทางด้าน Warehouse นะจะเป็นทางด้าน European มากกว่านะฮะแต่ตอนนี้ก็ญี่ปุ่นประมาณ 40% นะครับ European ก็มีทางเนเธอร์แลนด์ 13% เยอรมัน 11% แล้วก็ ฝรั่งเศส 10% นะฮะรวมกันก็ประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็1 ใน 3ครับ ปัจจุบันก็ถ้าเรามาดู quarter หนึ่งเองเนี่ยก็จะเห็นว่า ผู้เช่าคลังสินค้านี่เพิ่มขึ้น เยอะทีเดียวนะฮะก็เป็น Custom Build จะประมาณ 25,000 ตารางเมตรนะครับ Total ที่เราให้เช่าเพิ่มเนี่ยประมาณ 62,000 ตารางเมตรใน quarter แรกนะครับสำหรับคลังสินค้าสำหรับโรงงานนี่ประมาณ 22,000 ตารางเมตรใน quarter แรก ครับ ครับผมว่าเราลองมาดูที่ portfolio เราก็ได้ฮะหน้า15เอง หน้า15นะฮะหน้า15ครับก็ถ้าณสิ้น quarter แรกเนี่ย occupancy rate ของ TICON เองนะครับก็ทางด้านโรงงานก็อยู่ที่ประมาณ 85% นะครับ ถ้าจะนับถึงเมษาเลยนะฮะก็ปลายเดือนที่แล้วนี่ก็จะอยู่ประมาณ 86% ก็ขึ้นมาอีกหน่อยนึง นะครับก็ ปีนี้เองเราก็คงจะมีขาย โรงงาน นะครับเข้าทาง property fund นะครับซึ่งก็กำลังคุยอยู่กับทางบลจ.บัวหลวงอยู่นะครับก็ ตอนนี้กำลังให้ผู้ประเมินประเมินราคาอยู่นะครับแต่ถ้า range ก็คงอยู่ประมาณระหว่าง 1,500 ถึง 1,600 ล้านอะไรทำนองนั้นบาทนะครับ ครับก็ส่วนทางด้าน Warehouse เอง occupancy rate ก็อยู่ที่ณสิ้นมีนาก็อยู่ที่ 84% นะครับก็ถ้าถึงเมษาเองก็